สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หม่าม้าเจี๊ยบนะคะ จะมาแต่งหน้าไปรับเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนแรกนะคะ อันนี้ม้าทา ครีมนะคะ แล้วก็ทากันแดดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะลงแป้งเลยนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ ครีมนี้ก็จะเป็นครีม กันแดดนะคะ เพื่อป้องกันปกติตอนนี้ฝ้ากระมานะคะ อันนี้ มาทามาก่อนนะคะ มาก็ลงแป้งนะคะ ลงแป้งเสร็จนะคะ หลังจากนั้น เกลี่ยให้ทั่วทั่วหน้านะคะ แต่งหน้าแบบรวดเร็วนะคะ อันนี้มาลองทาปากมาก่อนนะคะ มันก็ออกสีเข้มๆนิดนึงนะคะ ลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ มาก็จะมาทาอายแชโดว์นะคะ อายแชโดว์นี่ จากเซเว่นนะคะ นี่นะคะ สีสวยดีค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ สีออกชมพูชมพูนิดนึงนะคะ อันนี้มาจะแต่งตาออกโทนชมพูนะคะ ก็ทารองพื้นก่อนนะคะ รองพื้นด้วยสีชมพูนิดนึง ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ทาบางๆนะคะ ขนาดบางๆนั้นยังเข้มเลยค่ะ <laughs> แล้วก็มาก็จะทาตัวนี้นิดนึงนะคะ เพื่อ ให้มีแบบ แตะนิดเดียวนะคะ แตะนิดเดียวก็โอ้โห เต็มตาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะมาม่าก็จะทาบลัชออนนะคะ นี่นะคะ ทาอย่างรวดเร็ว แต่งอย่างรวดเร็ว 5 นาทีเสร็จ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปรับน้องนะคะ พอเสร็จนะคะ เกลี่ย พอเสร็จนะคะ มาก็จะเขียนคิ้วนะคะ คิ้ว นี่ค่ะ มาก็จะมีแปรงนะคะ แล้วก็จะมีตัวอายแชโดว์สำหรับเขียนคิ้วนะคะ คือมองไม่ค่อยเห็นนะคะ สงสัยต้องใช้ กระจกช่วยนะคะ คิ้วได้หนึ่งข้าง แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ามันอาจจะแบบ เบี้ยวนิดนึงนะคะ มองไม่ค่อยเห็น เราแต่งหน้านี่ต้องใช้ไฟสว่างนิดนะคะ ที่มาม้า ตา ตาลายค่ะ มองไม่ค่อยเห็นหน้าตัวเอง แต่งหน้าไปรับเด็กๆที่โรงเรียนบางทีแดดแรงนะคะ ต้องแต่งหน้าไว้หน่อยนะคะ ที่ไปหน้าร้อนๆนี่โอ้โห โดนแดดเต็มๆเลยค่ะ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาว ใกล้หน้าหนาวปลายฝนต้นหนาวนี่หน้าแห้งกร้านมากเลยนะคะ ต้องทาครีมบำรุงนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะมาก็ จะดัดขนตานะคะ ดัดขนตาก็ต้องใช้กระจกส่องหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาจะให้ดูใกล้ๆตอนเสร็จนะคะ ตอนนี้ขอดัดขนตาก่อนนะคะ มาจะนับถึง 20 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ข้างละ 20 นะคะ ขนตาจะได้งอนๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หลังจากนั้นนะคะ มาก็จะ เขียนขอบตาด้วยอายแชโดว์นิดนึงนะคะ มาม่าบางทีก็ตาเข้มมาก็ใช้ตัวที่เขียนคิ้วนะคะ แต่ที่หางตานิดนึงนะคะ พอเสร็จนะคะ มาก็จะทามัสคาร่านะคะ มัสคาร่านะคะ นี่ค่ะมัสคาร่า แต่พอกระพริบตาไม่ได้นะคะเดี๋ยวตาดำนะคะ <laughs> ค่อยเกลี่ยนะคะ เพราะอันนี้ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะ มาก็จะแต่งประมาณนี้นะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ดูใกล้ๆ แล้วก็ทาลิปสติกทีนะคะ ลิปสติกก็จะเป็น อันนี้มาก็จะใช้ของ แบรนด์ ชูนะคะ อันนี้ทาแล้วไม่ติดแมสนะคะ มาก็ชอบใช้นะคะ ดีมากเลยค่ะ เพราะบางทีใช้ลิปสติกติดแมสนี่แมสก็เปิดหมดนะคะ นะก็ใช้ยี่ห้อนี้ เป็นเนื้อ matte นะคะ ก็มีเป็นแบบ gloss ด้วยนะคะ แต่ว่ามาจะใช้เนื้อ matte มากกว่า ถ้าลิปกลอสนี่จะติดแมสนะคะ ใครว่าแต่งหน้าไปรับ ออกไปข้างนอกไม่สำคัญนะคะ ยิ่งออกไปรับเด็กๆนะคะ เจอคนเยอะแยะเลยค่ะ <laughs> เมื่อก่อนก็แต่งบ้างไม่แต่งบ้าง เดี๋ยวนี้ต้องแต่งแล้วนะคะ เพื่อสุขภาพของใบหน้านะคะ เจอแดดก็ไม่ไหวนะคะ อย่างน้อยก็มีเครื่องสำอางบังไว้อยู่นะคะ มาทาลิปสติกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เปิดแสง เปิดผ้าม่านนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็ จะได้ประมาณนี้ กลัวมัสคาร่าเปิดตา นี่ตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้หม่าม้าเจี๊ยบต้องขอตัวไปรับเด็กๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย ขอไปรับเด็กๆก่อนค่ะ